สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นหมวกอัศวินสีดำม่วงนะคะ เป็นหยินหยางค่ะ แจกฟรีด้วยกันทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นนะคะสำหรับ map เนี่ยที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้เลย Anime Energy Clash Simulator ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูของฟรีกันนะคะ ตรงทาง Discord ของเขาเนี่ยทาง Developer นะคะเขามีการโพสต์ประกาศค่ะว่า หากใครนะคะเล่นเกมเนี่ยได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปนะคะ แต่ว่าได้หมายเลขนะคะ โชคดีได้หมายเลข แปดห้าเจ็ด นะคะกับ สี่เก้าเก้าเก้า เนี่ยตรงนี้นะคะ แต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะมีการซื้อกลับคืนค่ะในราคา สองพัน Robux นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเข้าไปเล่นเกมค่ะ แล้วก็ลุ้นนะคะว่าเราเนี่ยจะได้หมายเลขที่เท่าไหร่ค่ะ หากว่าได้ตามนี้นะคะเบอร์ แปดห้าเจ็ด กับ สี่เก้าเก้าเก้า นะคะ ก็จะมีการซื้อกลับคืนนะคะ หากว่าเราเอาไปตั้งขายเนี่ยทาง Developer ของเขานะคะ จะมีการซื้อชิ้นละ สองพัน Robux กันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังไงเนี่ยมารอลุ้นกันนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับมานะคะที่ตัวไอเทมค่ะว่ารับฟรียังไงนะคะสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ จะมี quest ด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ อันแรกเนี่ยเราต้องสวิงดาบค่ะให้ได้ทั้งหมด หมื่น ครั้งนะคะ การสวิงดาบเนี่ยสามารถกดได้นะคะแบบนี้เลยค่ะนี้นะคะคำว่า Auto Train ค่ะ แล้วก็กดอันแรกนะคะจะเป็น Auto Power ค่ะ เป็นรูปดาบตรงนี้นะพอเรากดนะคะตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราต้องเอาชนะบอสค่ะ ในโลกไหนก็ได้นะคะ ให้ครบหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งค่ะ แล้วกันที่ สาม นะคะ เราต้องเอาชนะค่ะ ตัวที่มีชื่อว่าบอสโซลิน่าค่ะ ให้ชนะ หนึ่ง ครั้งนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเราจะต้อง login เกมนี้ค่ะ เป็นเวลา สอง วันนะคะ ซึ่งหากทุกคนทำได้นะคะ เราเป็น ห้าพัน คนแรกเนี่ย ก็สามารถกดปุ่ม Receipt เนี่ยเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยค่ะ เราขอย้ำนะคะทุกคนว่าในการรับของฟรีนะคะ หากว่าได้หมายเลขตรงนี้แล้วเนี่ยเป็นผู้โชคดีนะคะ แปดห้าเจ็ด กับ สี่เก้าเก้าเก้า เนี่ยสามารถเอาไปตั้งขายนะคะ แล้วก็รอรับ Robux ฟรีเนี่ยเป็นจำนวน สองพัน Robux ได้เลยค่ะ วิธีการดูนะคะ หลายๆคนแอบสงสัยว่า เอ๊ะพี่คะ วิธีการดูเนี่ยว่าเรานะคะได้หมายเลขอะไรเนี่ยดูยังไงนะคะ สามารถกดปุ่มนะคะ Inventory ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาดูนะคะ เรานะคะจะยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นของฟรีนะคะที่เราได้รับมาเนี่ยแต่ละชิ้นนะคะมันจะมี serial number นะ อย่างอันนี้นะคะ เราได้หมายเลข สี่หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ มันก็จะขึ้นที่มุมขวาบนตรงนี้ค่ะ สามารถดูได้เลยค่ะว่าของฟรีแต่ละชิ้นนะคะ ที่ตัวเองรับมาเนี่ยเป็นเบอร์อะไรนะคะ ได้จากในนี้ได้เลยค่ะ อย่างของฟรีอันนี้นะคะ มันอยู่ในหมวดนี้ค่ะ เป็น accessory นะคะ ในหมวด head นะ ก็สามารถดูนะคะได้ที่หน้าแรกตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ก็ยังไงนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ